ก็สวัสดีครับต้อม ฟิชออนนะครับผมก็ใกล้จะสิ้นปีแล้วนะครับผมเดี๋ยว ก่อนสิ้นปีหกหกนี้นะครับผมผมมีคลิปนะครับผมสิบตัวอย่างคลิปนะครับผมไม่ใช่สิบตัวอย่างคลิปดิเป็นคลิปที่ผ่านมาของปีหกหกนะครับผมที่ที่ถือว่าเป็น top สิบของของช่องของผมนะครับผมมีคลิปอะไรบ้างเดี๋ยวไปชมกันเลยครับผม โดนไหมเฮ้ยโดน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  อุ้ยหมดหลอดหมดหลอด หมดหลอด หมดหลอด อยู่ไหมอยู่อยู่อยู่ครับ นี่สายแปดสิบปอนด์ครับอุ้ย ล่องมาเป็นเงาดำๆครับ น่าจะชะโดครับ ปลาโดนแล้ว อยู่ครับ โดนเต็มอยู่ โดนเต็มอยู่ โดนเต็มอยู่ครับ โดนเต็มอยู่ ตัวนี้ใหญ่
ใหญ่มากใหญ่มากโอ้โอ้ โหใหญ่มาก
งอ ดูดูดูเดี๋ยวให้ดูอีกที เข้าเต็มด้วย ดู
ป๊าด
โอ้ ล่องมาดำๆเลย ยังไม่ทันได้จีบเลยนะ ยิงตัดน้ำ
น่าจะห้าขึ้น
นี่นี่เข้าตรงนี้ เอานะ เอานะ เอาสิหนึ่ง โดน
ต้องโดนก่อนเอกอีก
โดน
พี่ต้องออกก่อน
โดนก้านคอ เอาเหรอ
ลูกตกน้ำก่อนเอกหนึ่งสองพี่ต้อมสามเลยพี่ต้อมสาม
เฮ้ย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 ซ้ำแล้วเชือกเชือกนี้เปื่อย เชือกตัวนี้เชือกเก่า เชือกใหม่ล่ามไม่หมดแล้ว เอาเองฮะ โดน โดนโดน สายเดียวกับเมื่อวานเลยฮะ หนังชีวิตหรือเปล่าเมื่อวานนี้ กี่ลูกเนี่ย นอกแล้วตัวนี้ แข็งละ ตาแข็ง มาแล้วโอ้ยมาแล้วมาแล้ว โดน
เต็มหัวเต็มหัว
โดนโดน
เต็มหัวดิครับเต็มหัวดิครับ
โอ้ย มุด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 
พี่ปล่อยก่อนใจเย็นใจเย็น
มุด สายแปดสิบปอนด์ด้วย
ใจเย็นพี่
มุดมุดมุด
ปล่อยไปก่อนพี่ปล่อยไปก่อน
โอ้โหถือถืออนามัยหน่อย ขออนุญาตบิดก่อนมันกลับมาจริงไอ้ตัวนี้ โอ้ลูกดอกเหลือลูกเดียวนี่วุ่นวายจริงเลย เอ้ยเอ้ยเอ้ยรุด โอ้ย ไหนละโผล่ไหนละเรา เล่นอะไรกันปะ ปลาก็ขึ้นกระเป๋าลูกดอกโอ้ยตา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 ยนู่นนู่นนู่นโผล่ ลอยแล้ว หันทางตรงให้ด้วย
ไม่มีลูกแล้วครับ
อือหือตัวนี้มีไซส์ด้วย มีไซส์ด้วย ต้องหา โดนไหมโอ้ย โดนไหม โอ้ยออกซ้ายไปนิดเดียวครับ เอาเอาเอาโดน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  โดนโดน โดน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 อุ้ยอุ้ยอุ้ยตอนแรกนึกว่าไม่โดนครับตอนแรกนึกว่าไม่โดน ตอนแรกนึกว่าไม่โดน โดนแล้วครับ ไอ้กาย โอ้ยผมนึกว่าไม่โดนครับตอนแรก ว่าเหมือนผมจะไปทางซ้ายครับปลามันจะออกขวา โอ้ ตัวนี้เฝ้าสิบเจ็ดนาทีนะครับ อุ้ยสายสายเล็กด้วยนะครับนี่ ใช้สายแปดสิบปอนด์นะ เดี๋ยวดูก่อนว่ามันเข้าเต็มหรือเปล่า อุ้ย โดนโดนมีหาง นี่นี่เห็นตัวแล้ว อุ้ยแต่แต่แต่ โดนแล้วฮะ โอ้โหนึกว่าจะไม่มีช็อตสวย easy easy มือขวาเกาะกิ่งไม้ครับ ช้าหน่อยนะเพราะผม ผมถนัดขวานะเดี๋ยวขอชัวร์ๆนะอย่าว่ากันนะ <laughs> อยู่หรือเปล่า นี่ฮะ ไซส์สวยอยู่นะครับผมน่าจะมีเกินสองโลอยู่นะ เดี๋ยวไว้ไปชั่งกันนะครับผมโอเคครับมันๆครับ
เรือมานะจ๊ะ
โดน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 
โดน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 
โดนโดน โดนโดนเรือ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 โอ้ยเกือบ
ซ้ำซ้ำซ้ำ
โอ้ยเกือบโดนเรือลากปลาให้มายิงฝั่งซ้ายดิ โดน
โดน
เต็ม
เต็มเต็ม
เมียด้วยนะ
โอ้โห
ใหญ่ของเอกเมื่อเช้า
โอ้โห
ต้อมแฮตทริก
ว้าใจของเอกเมื่อเช้าอีกอ่ะ
ดู
ว้าว
โอ้ลูกหมูลูกหมู
ถ่ายรูปหน่อย
แล้วเวลาเรายิงนั่นไง โดนไหม โดนไหม โดนไหม
แน่นอน
โอ้ยอะไรเฮ้ยโดนอยู่เหรอเฮ้ยโดนอยู่ โดนอยู่
ปลาอะไรนะ
ชะโดครับ
อู้
โอ้โหไปยาวแล้วไปยาวแล้ว ตัวนี้มันขึ้นช้า
เฮ้ยโทษ
ไม่รู้ว่าโดนเต็มหรือเปล่า ขึ้นช้าๆเลยตัวนี้ อุ้ยสายพ้นขุยแล้วด้วย
ห้าสามโลห้าโอ้
โอ้ ย นี่แหละที่ตามหา
โอ้ยใครซ้ำทำไมซ้ำสุดยอดขนาดนี้
โอ้ย
ดูดิคนซ้ำอ่ะ
โอ้ วันนี้เขาซ้ำให้เข้าเต็มเลยฮะนางเอก
ดูคนซ้ำด้วยครับคนซ้ำ
ไหนดูแผล ต้นเรื่องไงยิงโดนไหน
จุดหาง
โอ้ยโดนหมิ่นหมิ่นมันจะลังจะลงแล้วไง นี่ไง ดู อันนี้แผลที่โดนนะโดนไม่เต็ม เอ้ยโดนเต็มอยู่
โอ้ใหญ่มาก
อ้วนทุบเลย
ใหญ่แฮง ตัวเท่าขาหนู
ขึ้นสวยอยู่นะลงสวยเฮ้ยโดนโดน
เฮ้ยเฮ้ยโดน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 
โดนโดน เอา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  โอ้ย
อุ้ยอุ้ย
โดนโดนโดน มันค่อยๆลงด้วยไง
ใช่เนี่ยมันขึ้นสวยหนูบอก
ไปเอาไอ้กระบอกมาให้ป้าหน่อยกระบอกสำรอง
อยู่ไหนอยู่ไหน
อยู่ไอ้ท้ายรถ สวายนะครับ โอ้โห ขึ้นละ ขึ้นละขึ้นละ โอ้ย เสียวตรง ถ่ายไปหลุดไป เอามือถือมาแต่ป้าถ่ายให้ เดี๋ยวน้องใส่ลูก ยัง
ถ่ายแล้ว โดน
โดน
โดนค่ะ
โอเค เข้าเต็มละอันนี้โดนสองร้อยปอนด์ละ ไม่กลัวละทีนี้ได้สองร้อยปอนด์ละ น่าจะอยู่ นี่อันนี้ลูกต้นเรื่องลูกแรกที่ยิงเข้าเต็มนะฮะ ตัวนี้จะเป็นลูกซ้ำอันนี้สายแปดสิบปอนด์นะที่เล่นหวานๆเนี่ย ที่นานาถามว่าทำไมยิงงานสะพานทำไมถึงใช้สายเล็กเพราะว่ามันขึ้น ปลามันขึ้นไกลนะครับผมแล้วก็ผมใช้ยางเส้นเดียว ถ้าใช้สายใหญ่นี่มันหน่วงลูกครับไม่ทันปลา ยกได้ไหมเนี่ย ช่างรอ
กี่กิโล สิบสี่โล
สิบสี่จุด เดี๋ยวยังไม่นิ่ง สิบสี่จุดสี่
สิบสี่จุดสี่
เห็นไหมฮะ
โอ้สุดยอด
สิบสี่จุดสี่กิโลครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นป๊าป๊า
โอ้โหหนักมาก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวนะ
กล้องมือถือมันไม่ค่อยชัด
ได้ไหม
ได้ได้แต่ว่ามันไม่นิ่งสิบสี่จุดห้า
วันสิบสี่สิบสี่จุดห้าใช่ไหม
ใช่สิบสี่จุดห้า
โอเคกลุ่มเราได้แล้ว กับบิ๊กไหวสิบสี่จุดห้ากิโล
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหนูขอถ่ายรูปก่อน
โดน โดนไหม เฮ้ยโดนโดนโดน โดนแล้วโดนแล้ว โดนแล้วโดนแล้วครับ โดนแล้วนะครับ โดนโดนโดนครับ เดี๋ยวต่อทุนกันฮะ สายร้อยเมตรแล้ว รอซ้ำเด้อฝั่งโน้นน่ะ ไปแล้ว พาไปมุมซ้ายละ เนี่ยหันกิ่งไม้ โดน โดนไหม
รอบแล้วกันไปเฝ้า
เกิน
ใหญ่ใหญ่กว่าตัวเมื่อวานอีก
สาม
อ้วนดิ
มันอ้วนอ้วนตัวนี้อ้วนกว่า
ใหญ่กว่าตัวเมื่อวาน ในในลูกต้นเห็ด
ต้นเหตุเหลือเงี้ยงเดียว
โอ้นี่ไง
ดีดีไม่ถอน
จะหมดแล้วเนี่ย
นี่ฮะลูก
แต่เข้าเต็ม
ที่ยิงโดน
อันนี้ซ้ำ
นี่
น้องซ้ำให้
น้องซ้ำให้เข้าสองลูก
ถึงว่ามัน มันขยับเวลามันว่ายแล้วปลาปลาขยับตลอด
นี่คุณครูอยู่ตรงนี้
นี่
นึกว่ามันจะแทง
โอ้นี่
นี่ของผมจะแหลบหัว
ไปฝั่งนู้นแต่ว่ามันแทงแล้วก็
ของคัลเลอร์สลับหัว
ใช่
จะจะเล่นหัวเลย
หัน
อืม
เห็นไหมตามกันต่อครับ
ไม่รู้ไงเป้าใหญ่
หมันหมัน เก๋า โดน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 
ไปแล้วไป
โดนสองดอก
ไปแล้วสองดอกเลยสองดอกเลย
สองดอกสองดอก
สองดอกเลยไม่รอดแน่นอน
ขึ้นอย่างนี้
โดนเหรอ
ติ๊กก็โดน
สามดอก
โดนกี่ดอกสามเหรอ
สามดอกครับ
สามดอก
เอายังไงสามดอก ติดโดนกระบอก
ไม่รู้ว่า
ไม่ได้สามคนเลย พี่ต้อมรับปืนหน่อย ขอบคุณครับ
ครับ
โอ้โหสามดอกเลย
ขึ้น ขึ้นสวยๆอย่างนี้ก็โดนสิครับ
โอ้
ก๊อกสองก๊อกสอง
ว้าวุ่นกันทั้งบ่อเลยครับ
ก๊อกสองเอาเอา
ว้าวุ่นกันทั้งบ่อเลย
ว้าวุ่น
คุณครูไปอยู่อะไรตรงนั้น
พี่พี่ทุกถ่ายคลิปเนี่ยพี่ ทุกถ่าย
ไหนอะ
ปลานอกกันนะ
โอ้โห
ว้ายบ่เหลือ
ที่เดียวกันเลย
บ่เหลือบ่เหลือบ่เหลือ
จุ่มเดียวกันเลย
อ่า อ่า
มาทางพี่มานี่มานั่งนี่มานั่งนี่
ทีมงานหมายแตกนะครับโดยต้อมฟิดอน
มานั่งนี่มานั่งนี่
นาน
อะ
หาทั้งวันเพิ่งจะมาไข่แตก
โอ้ ใครทะลุวะ บ่เหลือหรอกพี่
ใครยิงทะลุ
สามเส้นสิครับ
พี่ต้อมดิโดนหัว
บ่เหลือบ่เหลือ
ใครโดนหัวเอกโดนหัว
นี่นี่จับ
ไหน
ระวังคีบพี่ระวังคีบ
ใช่เหรอ
พี่ต้น
ครับผมเดี๋ยวนะพี่เดี๋ยวเดี๋ยวผมผมจับเอง
โอ้โห
ป้ารีกหน่อย
ไอ้ผม ผมผมยอมเสียร้อยหนึ่งไงวะเนี่ย
ครับ โอ้โห เอา
ตัวนี้ประมาณแปดสิบ
ผมว่าลูกของผมมาโดนหัว
ใช่
เดี๋ยวนะพี่นะ
นี่ไข่นี่ต้องฟิชออนนะคะอาจารย์เอกนะ
ฮะ
อือหือ
โทรศัพท์ครับโทรศัพท์ใครเนี่ย
หาสิบตั้มหาสิบลงเลยนะ แม่นตัวนี้หาสิบขึ้นอยู่แล้ว
ฮะ
ตัวนี้บ่
เงา ก็ ประสบผลสำเร็จนะครับเพราะว่าเราตั้งเป้าไว้แค่ตัวเดียวนะครับผม <laughs> ทั้งวันแต่ถ้าได้เยอะกว่านี้ก็เอาแต่ทีนี้มันไข่แตกแล้วครับผมเพราะว่า
อ๋อ เริ่มหมด
ใช่มามาตั้งแต่เก้าโมงเช้านะครับผมเพิ่งมาได้ตอนห้าโมงเย็นห้าโมงกว่าๆนะครับ
คนยิงสามคนต้องเห็นด้วยกัน
ปลาขึ้นนี่ครับ ก็เดี๋ยวค่อยไปชั่งน้ำหนักกันนะครับผมเพราะว่าตอนนี้มันค่ำแล้ว งานถ่ายรูปก็มาครับแจ๋วครับ
ตั้ง
เดี๋ยวเดี๋ยว
โดน โดน โดนไหม อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว ยังไม่รู้ยังไม่รู้ สายยังไม่วิ่งเลย เฮ้ยโดนโดน โดนโดน โดนโดน โดนแล้วโดนแล้ว เข้าใต้ผักอุ้ย โดนโดนเข้าใต้ผักแล้ว
คุณคุณมีใช่ไหม
มีมีมี
ขึ้นอยู่นี่ดักมันขึ้นอยู่ด้วย
เอาขอปืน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  โอ้โหโอ้โห อุ้ยอุ้ยอุ้ยกระบอกกระบอกหลุดเอ็กเอ็กเอากระบอกก่อน
เอายังไงพี่
ลงไปเอาลงไปเอา
ลงน้ำไม่ได้
เฮ้ยกระบอก กระบอกหลุดมือชิบหาย กระบอกหลุดมือ
เอาเอาสายต่อไหม
ชิบหายกระบอกหลุดมือ
พี่ต้อมเอาสายต่อไหม
เดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่เข้าไม่เข้าไม่เข้า
เดี๋ยวเดี๋ยว เชี่ยกระบอกหลุดมือ
โทรศัพท์มือสับลงนะ
โอ้ยกระบอกหลุดมือ
เอาต่อต่อไหมพี่
ฮะ
ต้องสายต่อไหม
เดี๋ยว ไม่รู้ ต้องเอาเรือมาตามก่อน ปลาวิ่งเข้าใต้นี้แล้ว
มันยังออกอยู่
ฮะ โอ้ยมันค่อยๆจิบเลย
เหรอยิงเข้าไหน
น่าจะเข้ากลางตัว
อุ้ยขึ้นเลย
น็อกแล้ว น็อกแล้ว น็อกยังไงวะ
มันลอยเลยเมื่อกี้ เอ็นตัวให้หลัง
มา คนให้น้ำแล้ว
ไม่มีใครกูเทกูเทใส่นั่น
สองหัวดีกว่าหัวเดียวอย่าหันมาทางกันนะ นี่ ขอเป็นพระเอกในหัวใจเธอ พอหรือเปล่า
ไม่รู้ตอนนี้กับสาย
โดน โดนน็อก
เรียบร้อยสิครับ
โดนสองเลย โหแดงเลย
หนักตึงเลยพี่ปลดเชือกหน่อย
อะไร
ปลดเชือกปืนปืนปืน
โอ้
ปืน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 ลงน้ำแล้วปืนปืน
ปืนอะไรโอ้ปืน ปืนตกน้ำ <laughs> นึกว่าปืนอะไรทั้งปลดเชือกทั้งปืน อยู่ไหม น็อกน็อกน็อก โอ้ยลอดใต้เรือแล้ว ลอดใต้เรือแล้วครับ โดนสองดอกเลย อ้าวปลาอยู่ใต้เรือ โอ้โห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  monster
เปอร์คิปเปอร์คิปเปอร์
monster gripper เลยเหรอ
คิปเปอร์
โอ้โห โอ้โหหาง หาง
ยังมันนะ
โอ้โห ขึ้นผิว
โอ้โห้
โอ ย
แม่งเอ้ยเป็นร้อยโล
อือหือ โอ้โห
โอ้ย
โอ้ย
เป็นร้อย
เฮ้ย
เป็นร้อย อุ้ยพี่ต้อมแก้เชือกมาพี่
ฮะ
แก้เชือกเรือมานู่นมามัดมันไว้
แกเชือกเดียวเหรอเอาเดี๋ยวเดี๋ยว
ใช่ใช่ใช่
อุ้ย
เราไม่ได้เอาเชือกมา
นี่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 เข้าเต็มเลยฮะ อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตึงมากอย่าตึงมาก
มามาแก้เชือกมา
เล่นปลาใหญ่ต้องใจเย็นๆ โทฟี่ของทีมเราเรียบร้อยของเงือก รัดเรียบร้อย โอเค
พายเรือเข้าฝั่งสิครับ
แก้ว
ไอ้ปลดลูกดอกตัวตัวยาว
อ่ะเห็นไหมมีดเรา ไปเลยครับ
อาราไพมา
เดี๋ยวผมพามาดูดอกต้นเรื่องนะครับผมที่ยิงครับ อ๋อ
ร้อยโลแน่
นี่ นี่คือดอกดอกแรกที่ยิงโดน
อุ้ยดูเกล็ดดิ
นี่
ยิงสวนพอดีอ่ะ
เอาข้าวไปเฮ็ดจังไดกิน
นี่
นั่นสิ
ดียังไม่หลุด
ถ้าได้ถ้าได้ไอเนี่ยตัวมันเป็น
อันนี้ดอกแรก
ถ่ายรูปยัง
รถได้หลายแสนนะนี่
อันนี้ดอกซ้ำ
เสียถ่ายรูปก่อนหรือเสียอะไรก่อน
ไหนมีเน็ตอยู่
เดี๋ยวปะ
เดี๋ยวถ่ายรูป
อัลลอฮ์พี่นะอย่าไปใกล้มาก
แจ๋ว ก็ วันนี้อ่า เราจัดการโทฟี่ได้แล้วนะครับผมผมย้ำอีกทีว่าอย่าดราม่านะครับผมเพราะว่า
อู้ยข้างโมเมนหมู
ช่อนอเมซอนเนี่ยมันเป็น alien species นะครับผมสำหรับประเทศไทยใครที่เอามาเลี้ยงโดยไม่รับอนุญาตหรือว่าเอามาปล่อยตามแหล่งน้ำธรรมชาติอย่างนี้นะครับผมนี่คือแหล่งน้ำธรรมชาตินะครับผมก็คือผิดกฎหมายนะครับผมผิดกฎหมายการประมงนะครับผม
ใช่ครับ ดูสันมัน ทะลุครับ ทะลุ
อันนี้เราจะไม่ดราม่านะครับผม
โอเคแค่นั้นแหละส่งข่าวแล้ว
ก็เลยอ่ะ วันนี้ก็ทำสำเร็จนะครับก็มีทีมงานช่วยนะครับผมการเอาปลาใหญ่อย่างนี้ขึ้นนี่ บอกเลยว่าต้องมีทีมงานที่ดีนะครับผมส่วน ก็นั่นแหละครับเป็นคลิปที่ผ่านมานะครับผมเป็นถือว่าเป็น top สิบของช่องผมนะครับผมก็จริงๆในช่องก็มีหลายหลายๆคลิปนะครับผมที่ที่ถือว่าเป็นคลิปที่ อ่าสนุกมากนะครับผมสนุกมากแล้วก็สำหรับผมเนี่ยแต่ละคลิปเนี่ยมีความยากง่ายไม่เหมือนกันนะครับผมก็พยายามที่จะ หาคลิปหลากหลายรูปแบบนะผมมาให้นาๆได้ชมนะครับผมเราสัญญาว่านะครับผมปีหน้านะครับผมปีหน้าปีใหม่นี้ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับผมเราจะพัฒนาการ ถ่ายทำคลิปนะครับผมแล้วพยายามจะหาคลิปดีๆมาให้นาๆชมนะครับผมก็ ในปีใหม่นี้นะครับผมก็นี่ฮะขออวยพรให้นาๆนะครับผมทุกคนที่เข้ามารับชมในช่องนะครับผมสุขภาพแข็งแรงครอบครัวอบอุ่นนะครับผมร่ำรวยกันทุกคนนะครับผมเราสัญญาว่าเราจะทำคลิปดีๆออกมาให้ชมนะครับผมอย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับช่องเราช่องน้อยๆของเราได้เติบโตไปด้วยกันนะครับผมสวัสดีปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทุกคนครับสวัสดีครับ อ่า แล้วเจอกันใหม่ปีหน้าครับผม มีคลิปเด็ดๆอีกแน่นอนครับ เรามีโปรเจกต์อยู่ นี่แหละอาวุธคู่กายของเรานี่แหละ ไปทุกคลิป